บ่ซันนับออกไปอีก นับออกไปออกไปนับออกไป ให้เห็นพ่อเด้อเห็นพ่อไปเอาพ่อแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง ก็มี เอฟ ซี หลายคนเนาะถามพ่อเด่นมาว่าอยากเห็นบ้านบรรยากาศบ้านดงสาร พ่อเด่นรับปากคนไว้ตะโดนแล้วละวันนี้พ่อเด่นสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ตอนนี้น้องนิวเป็นมือกล้องให้พ่อเด่นเด้ออ่าพ่อเด่นสิพาชม เที่ยวบ้านดงสารพี่เที่ยวสวัสดีครับ อืมไปพี่น้องเข้าไปชมกันเลยมานี่มาบัดนี้ อ่าอันนี้คือป้ายบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ค่อยมันสั่นไหม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ย
อันนี้ อันนี้คือบ้านดงสารเด้อพี่น้องป้ายเข้าทางบ้านครับเดี๋ยวพ่อเด่นสิพาชม บ้านดงสารครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็สิพาพี่น้องชมบรรยากาศบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อเอายับมาคือเขา ยับยับออกมา ยับออกมาอีก เออนั่งให้มันเชียงเชียงยับมาเออ อันเจน้องนิ้วเป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้องถ่ายไปนำหนทางเด้อ ชมบรรยากาศข้างทางเด้อพี่น้อง น้องนิ้วเป็นมือกล้องให้พ่อเด่น พ่อเด่นสิหัดให้เออ นี่คือทางเข้าบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อ มากับน้องนิว ชมไปน้ำพ่อเด่นเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องจับไป จับน้ำพ่อเด่นไปไม่ต้องว่าง พ่อเด่นหมุนกล้องพี่น้องบนเบิ้งกันเชิญ นี่ก็มีธงไฮทางหน้าที่มีบ้านหลังแรกอยู่นี่ครับบ้านนี่บ้านหมู่ หมู่ของแม่ไว้ครับเพิ่นเรียนหนังสือนำกันครับเนี่ย ครับบ้านหลังแรกบรรยากาศดีครับตอนนี้ ประมาณ ประมาณ หกโมงกว่านี่ล่ะพี่น้อง น้องนิวจับไปเด้อ จับกล้องไว้
ไปอย่างเนี้ย
ทางก็สิเป็นคลื่นๆมันก็สิสั้นแน่พี่น้อง ครับเดี๋ยวพอเด่นจะให้น้องจับ ครับพี่น้องทางเข้าบ้านก็สิเดี๋ยวนี้มีบ้าน มีบ้านหลายหลังแล้วครับคนออกมา สร้างบ้านทางนอกเพราะว่าในบ้านมันมันบ้านหลายเนาะมันแออัด บัดที่นี่เพิ่นเลยออกมาสร้าง อยู่ทางนอกนี่หลายครับ นี่คือทางเข้าบ้านดงสารครับประมาณนี้เนาะพี่น้องอากาศดีดี ครับผมพี่น้อง สิพาน้องเที่ยวก็มี หนองอยู่ข้างทางครับหนองอยู่ข้างทางมีน้ำพร้อมครับ พาพี่น้องเที่ยว ชมมื้อนี้พอเด่นมีบ้างพอเด่นเลยถือโอกาส พาพี่น้องเที่ยวครับอันนี้ก็พลังแสงอาทิตย์เพิ่นไปแต่เฮ็ดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พลังแสงอาทิตย์เพิ่นติดพลังแสงอาทิตย์ไว้แต่เฮ็ด เฮ็ดอันหน้านะพี่น้อง ครับบ้านก็ออกมาหลายหลังแล้วครับบ้านทางเข้าบ้านเด้อครับนี่ นี่คือทางเข้าบ้านดงสาร ครับ เดี๋ยวพ่อเด่นสิพาเที่ยวซอยนั่นซอยนี่บรรยากาศบ้านดงสาร ครับ โอ้ โอ้ย ตามก้อนขี้ดินพี่น้อง ครับ อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับ อันนี้คือทางเข้าบ้านที่แรกเลยครับทางเข้าบ้านที่แรก ก็จะพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ อันนี้คือหมู่บ้านดงสารเด้อพี่น้อง ข้างหน้าพอเด่นนี่ซ้ายมือนี่ก็คือปั๊มน้ำมันของประจำหมู่บ้านครับนะ นี่คือปั๊มน้ำมันเด้อพี่น้อง ครับ นี่คือบ้านดงสารพี่น้องบ้านดงสารพาพี่น้องเที่ยวชม หมู่บ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อ ครับ รับชมเป็นน้ำพอเด่น มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายคนนะเพิ่นว่าบรรยากาศบ้านดงสารนี่เป็นตาอยู่ ประมาณนี้นะเพิ่นถามพอเด่นมาอันพอเด่นถ่ายให้เบิ่งในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า พอเด่นเลยมื้อนี้พอเด่นบางพอเด่นเลยอันมาถ่ายทำให้เบิ่ง พอเด่นก็รับปากเพิ่นไปตะโดนแล้วละว่าสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้คือพอเด่นถือโอกาสดีเนาะพอเด่นก็สิพาแวะซอยนั้นซอยนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาน้องนิวจับไว้เออ จับไว้เออครับ นี่แหละครับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ครับผม ครับประมาณนี้แล้วอันนี้ไส้ไหนนิว อันนี้เขาเอิ้นไส้หยัง
อืม
ต้องถามน้องนิวคนพื้นที่ พอเด่นพึ่งมาอยู่บ้านดงสารเนาะไส้อันนี้คนนั้นเอิ้นไส้หยัง
สี่แยกหรือว่าสามแยก
ฮะ
อืมคิดไม่ออก
ไส้ ครับอยู่
ตรงนั้นเป็นหนองมักแซว
น้องหมูเซลโอ้ทางหน้าเป็นน้องหมูเซลเนาะทางนี้ทางรอบบ้าน อันนี้คือซอยแรก ที่เขาเขามาบ้านดงสารเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศรวมรวมๆก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อบ้านดงสารเนาะ ครับ พาพี่น้องเที่ยวชมบรรยากาศ บ้านดงสารพี่น้อง ก็บ้านหลายหลังครับบ้านดงสารนี่หมู่บ้าน บ้านหลังคาเรียนนี่ประมาณเดี๋ยวพอเด่นจะไปถามผู้ใหญ่บ้านให้ครับ ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยหลังคาเรือนนี่แหละครับ บรรยากาศสวยงามครับทั้งหน้าเป็น บ้านนั้น ทั้งหน้านี่เป็นหนองหมกเซี่ยวหนองประจำหมู่บ้านครับอันนี้ก็มีปั๊มน้ำมันครับอยู่นี่ มีปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งเนาะอยู่นี่เนาะ
น้ำคูแดง
ปั๊มคู่แดงบ่ โอ้ครับพี่น้องเดี๋ยวพอเด่นจะพาอ้อมไปทักคนอีกวันนี้ เอาอีนี่ถือกล้อง ถือกล้องไว้พอเด่นจะพาอ้อมไป ขอซอยนั่นไปอีกวัน นี่รถที่แตกคนก็จะไปให้ไปหน้าไปสวนคนเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือทางลาดยางกันตรงไปพุ่นก็จะไปหาบ้านพ่อเด่นเอาแย่งไปแย่งหนองแซวนะเออนี่คือหนองแซวหนองประจำหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมหนองแซว พอเด่นจะพาเขาซอยนี่บ้าน อันนี้ซอยหยังซอยกลางบ้านบ่ นี่นี่ซอยกลางบ้านเด้อพี่น้อง อยู่นี่ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยหลังคาเรือนนี่แหละพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพ่อเด่นสิพาอ้อมไปทางโรงเรียนนำ ครับ อันนี้หอปู่ตาพี่น้อง แม่นบ่ดอนปู่ตาบ่เพิ่นเอิ้น นิว ดอนปู่ตาบ่ครับผม ก็สิประมาณนี้เนาะ พาพี่น้องชมบ้านดงสารครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับผมบ้านเฮานี่ใหญ่ปานใดจากหลังคาเรือนครับบ้านเฮา
โอ้ยสามร้อยเกือบสี่ร้อยพู้นแหล้ว
แต่บ้านเลขที่ผมก็สี่ร้อยสี่สิบสามอ่ะดิ
เออ
ทั้งหมดมันจะบ่ห้าร้อยพุ่นบ่
พู้นแหล้วมันลางเทื่อพัดบ้านเลขที่มันหลายอยู่แต่เรือนน่ะนะ
โอ้
เออลางเทื่อมัน
คือว่ามันหลาย ประมาณ สี่ร้อยกว่าบ่
เออพู้นแหละ
สี่ร้อยกว่าเนาะ
อืม
ครับอันพอเด่นก็จอดถามอัน ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่บ้านนี่ล่ะพอเด่นถามว่าบ้านเฮามีจักหลังคาเรือน มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศบ้านดงสารอยากเห็นบรรยากาศบ้านเฮาว่าเพิ่นว่าเป็นตาอยู่ว่าซั่น
อืม เออ
พอเด่นได้พาเพิ่นเลาะเบิ่งมีโอกาสถ่ายเบิ่งเด้อพอเด่นว่าซั่น
เออ
พอเด่นได้ หาโอกาสเด้อ
เพราะว่าบ้านเลขที่มันหลายครัวเรือนก็ตัวหลังคามันก็บ่หลายปานนั้นน่ะนะ
โอ้ครับผม
หลังหลังหลังเทื่อบัดเรือนนี้มันมีสองบ้านเลขที่
โอ้เฮียนนี่มีสบายสองวันที่ติ
เออ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อเด้อขอบคุณครับผมไปอันนี้ถือบัดไปเลาะบ้านต่อครับครับ เลาะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
เออ
อ๋อ ดับแล้วบัดนี้รถ รถพ่อหวันเอารถพ่อหวันมา อืม ไปขอบคุณครับผม
โอ้
เออ อันนี้ก็ร้านค้าประจำหมู่บ้านพี่น้อง
ร้านค้า
ร้านแม่คิดเนาะ นะ ครับผม อันนี้บักลำไยกำลังสิเป็นหมากพี่น้อง
เรียน
เออ
เพิ่นว่ามาอย่างอ่ะที่เด่น
นี่ เอาอันนี้หมากยังมันเนี่ยหมากเนาะมุดถึงหมากยังวะ ครับฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ฝนลิ้นครับพี่น้องฝนลิ้น ก็เศร้ามาเศร้าตอนเช้านี่ละ ครับ อันนี้คือบ้านดงสารเนาะพี่น้องอันนี้เส้นทางกลางบ้านบ่งานบ่ เออ
สี่แยก
เออเอาถือไว้ ถือไว้ถือไว้ดีๆเพราะเดินสิเลี้ยวทั้งพี่ก่อน ครับพาพี่น้องเที่ยวชม บ้านดงสารเนาะพี่น้องเนาะ ให้ ให้น้องนิวเป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้องมื้อนี้ น้องนิวก็เป็นมือกล้องจับซอยพอเด่น นี่เส้นทางกลางบ้านพี่น้อง นะครับ เพิ่นก็ก่อสร้างเนาะ อันนี้คือเส้นทางในกลางบ้านเลยพี่น้อง ครับ กลางบ้านเด้อเอฟซีทางบ้านดงสารทางนี้เพิ่นก็สิฮู้จักกันเนาะว่าเฮียนผู้ใดแน่เนาะ ประเด็นก็มาเป็นเคยบ้านดงสารประเด็นก็บ่ทันได้ฮู้จัก ดอกว่าเฮียนไผเป็นเฮียนไผ อ่าประเด็นถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งวันนี้เฮาสิเข้าซอยนี้บัด ซอยซอยนี้
ซอยร้าน
อันนี้เป็นซอยหยังซอยหนางเรียนบ่ ซอยนาเกษตร อันนี้ป้ายหยังนี่ ครับ ประเด็นภาคกับซอยนี้นี่คือซอยร้านค้าเลยพี่น้อง ร้านค้าใหญ่เพิ่นในหมู่บ้านดงสารนี่ละ ครับสวัสดีครับ เนี่ยก็คือเที่ยว ชมบ้านดงสารนะครับบรรยากาศบ้านเฮา อันนี้ซอยหนางเรียนนะพี่น้อง ครับผม
โรงเรียนตอน
โรงเรียนอยู่หุ่นเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่นี่คือซอยหนางเรียนว่าน้องนิว นะ ครับบรรยากาศใกล้กาพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา เดี๋ยวพอเดินจะพาเขาไปเบิ่งโรงเรียนอย่างน้อยเนาะน้องนิวเนาะ โรงเรียนน้องนิว โรงเรียนนี่ฮอดมอใด ฮอดมสามบ่
มหก
มหกบ่โอ้ปานนั้นบ่ โอ้เป็ดแม่ เป็ดพี่น้องเป็ดเล่นน้ำ ฮอดมหกว่าซั่น อ่านี่ครับนี่โรงเรียนบ้านหนองสารเด้อพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบ้านพักครู่เนาะ โอ้ต้นย่างเลยพี่น้องต้นย่างใหญ่เลย ครับ ต้นย่างใหญ่
คนนี้คือศาลา
อันเท่านี้ อันนี้ศาลาอย่างนี้ มันกำลังก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ศาลา อันนี้คือ
เขาทุบออก
โอ้ตัวว่าอันนี้คือโรงเรียนบ้านดงสารนะพี่น้องพอเรียนพาเที่ยวชม โรงเรียนบ้านดงสาร ครับเรียนถึงมหกติมหกถึงมสาม พี่น้องนิวมหกมหกบ่ บ่เป็นมสามบ่เนาะ ครับอันนี้คือชมบรรยากาศ ในโรงเรียนบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้มสองม
มสองครับ
มหนึ่งมสองม
อกหักยัง อกหัก หักตลอดคือ คือคือทอดเสมอโรงเรียนบ้านดงสาร หักตลอดครับ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม โรงเรียนบ้านดงสารนะพี่น้องเด้อนี่ พาพี่น้องเที่ยวชม ครับผม อันนี้สนามหยังนี่สนามฟุตบอล สนามฟุตบอลขึ้นหน่อยแต่ นี่ น้อยบ่มีคนเตะบอลมัน นี่คือสนามฟุตบอลพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศ โรงเรียนบ้านดงสารนะพี่น้องเด้อ ครับเขาเขาเขาซอยนี่บ้าน ครับเนี่ยเป็ดก็เล่นน้ำแบบนี้แหละครับเป็ด <laughs> เป็ดเทพเป็ดบาลีอย่างประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้พ่อเด่นก็พาชม บรรยากาศบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เที่ยวชมเมืองว่าบรรยากาศดีพี่น้องมัน อันนี้ร้านเกษตรชุมชนครับนี่เกษตรชุมชน ครับโอ้สั่งแต่ผมก็สั่งตัดต้นมันนี่ พาพี่น้องพี่น้องเที่ยวชม <coughs> มี เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นบรรยากาศบ้านดงสารเนาะพี่น้องเนาะพ่อเด่นได้พาเที่ยวชมซอยนี่เขาไปไปทางไหนเฮาเนี่ย นิว เขาไปไปซอยนี่
ยัง
ย่างวะ ย่าง เขาไปซอยนี่วะ ครับ
ตอนนี้ไปตรงนู้นก็เป็นหนองมะแซวเหมือนเดิม
อ๋อ คือน้องแซวเขามาซอยนี่กันแล้วเขาก็กลับขึ้นก็ได้ พาพี่น้องเบิ่งเพิ่นพาลูกพาหลานเพิ่นขี่รถเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้คือบรรยากาศบ้านเฮาเด้อพี่น้อง โอ้บ้านเสียนั่นตัวนี้ ครับผม คุณพ่อเพิ่นก็นั่งเล่นเนาะ ซอยนี้เขาท่านได้เข้ามาแม่นบ่ รถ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  ไปรถไป
กลับไปตรงนู้นก็ได้
อ่า ครับ ครับบรรยากาศบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศบ้านๆเด้อพ่อเด่นขี่มอไซค์กับน้องนิวน้องคิวเด้อ คิวพาเที่ยวชม ครับ
เด่น
บรรยากาศบ้านหนองสารก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้อง
ยัง
เป็นแต่อยู่อากาศก็ดีครับ เออ มาสอดใจเนี่ย
ชอบ ชอบตรงเดิม
เออ สอดซอยเก้าบ่
อืม
เออเดี๋ยวเขาไปเขาไปซอยบ้านนี่น้องนิวบ้านเนาะ ครับพาพี่น้องเที่ยวชมบ้านครับ หนองสารเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อเด่นจะพาเขาไปชมในวัดพร้อมมือนี่ เอาน้องนิวถือไว้ เดี๋ยวพ่อเด่นจะพาเขาไปเบิ่งวัดบ้านหนองสารพี่น้องบ้าน พ่อเด่น <coughs> มื้อนี้ว่างน้ำมื้อเช้าก็ถือโอกาสพาพี่น้องเที่ยวชมเลย บรรยากาศบ้านหนองสารบ้านเฮาเลยครับ พ่อเด่นนั่นมาเป็นเขยบ้านนี้พี่น้องพ่อเด่นก็บ่ทันได้รู้จักไสไปไสมาไสดอกเพิ่งมาอยู่ ปกติพ่อเด่นทำงานอยู่กรุงเทพตลอดเนาะ โอ้เป็ดเทพพุ่นเป็ดน้อย นะพี่น้อง เป็ดน้อยบรรยากาศเป็ดน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้คนก็บ่เริ่มอยู่เฮียนแล้วพี่น้องบ่ค่อยอยู่เฮียนเพิ่นไปหาอยู่หากินเนาะ เดี๋ยว ไปทางหน้ากับบ้าน ไอ้คิวกับบ้านน้องนิวเนาะที่ทางหน้าเนาะ เดี๋ยวพอเด่นสิพาแวะเข้าวัดบัดนี้เอาน้องนิวถือ น้องนิวเป็นมือกล้อง ให้พ่อเด่นเด้อพี่น้อง นี่คือวัดวัดกลางบ้านเนาะ วัดกลางบ้านอันนั้นเป็นศูนย์เล็กๆครับพี่น้องเดี๋ยวเห็นอยู่ พ่อเด่นพาชม วัดเพิ่น นี่คือวัด วัดวัดในบ้านนะ พี่น้อง มีพระจักองค์อยู่นี่เร็ว มีพระองค์หนึ่งว่ะ เอาเร็ว
อืมไม่รู้
ฮะ
ไม่ได้นับ
อ๋อนี่นะพี่น้องประมาณนี้เนาะ ครับผม ตอนนี้พ่อเด่นก็สิพาออกเมียแล้วพี่น้อง ครับอันนี้คือวัด ครับผม พ่อเด่นพามาชมเที่ยวชม วัดบ้านเฮาบ้านดงสาร ครับผมอันนี้เพิ่นก็มาทำบุญเนาะพี่น้องผู้ใหญ่บ้าน เออผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพาพี่น้องทำบุญพ่อเด่นก็มาทำนำเพิ่นเราเมื่อวานนี่เนาะ เออ เดี๋ยวหวัดดีเพิ่นจังหน่อย เดี๋ยวลงก่อนดูกันไป ครับผม สวัสดีคุณพ่อเพิ่นจังหน่อยครับ คุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไปยังไงเนาะครับ
ครับวันอยากมาสอบถามคุณพ่อนะ
ครับ
ว่าบ้านเฮามีจักหลังคาเรือนบ้านดงสารเฮานี่
ดงสารหมู่ห้านี่ บ้านเลขที่นี่มันจะสี่ร้อย สี่ร้อยเกือบห้าสิบหลังคาเรือนแต่ว่าที่มีบ้านเลขที่
เออ
ที่มีหลังคาบ้าน
บ้านนี้ ที่มีบ้านจริงๆนี่
ครับ
สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบเนาะพี่น้องเนาะ
ครับสามร้อยเจ็ดสิบหลังคา
มุเออ ตอนพอเห็นพอเด่นเห็นอันบ้านพอเด่นบ้านเลขที่สี่ร้อยสี่สิบสามเนาะ
เออแต่บ้านเลขที่มันไปกลัวอยู่แต่ว่ามันข้ามไปเรื่อยๆ
อืม
เออเพราะว่าบ้านเลขที่บ้านเลขที่เพื่อนนะเวลา ไอ้ไม่มีคนอยู่บ้านหรือว่ามีการเสียชีวิตนี่นะมันก็จะเป็นบ้านเลขที่ว่างนะคะ
โอ้ครับครับครับ
เขาจะข้ามไปเลย
แล้วเพื่อนก็จะข้ามไปแล้วเพื่อนก็จะไปเอาบ้านเลขที่ใหม่ไปเรื่อยๆนะ
ข้ามไป ออกมาออกมาเรื่อยๆมันก็เลยหลายบาทเนี่ย
แต่ว่าที่แน่ๆนี่มันจะมีอยู่สามร้อยกว่าสาม
โอ้ครับ
แต่ที่จริงดงสารของเรามันจะ
ร้อย เจ็ดสิบกว่าหลังคาบ้าน
โอ้ครับครับ
มันจะเป็นชุมชนที่ใหญ่ระดับตำบล
อืมเป็น
เพราะว่ามันแยกหมู่บ้านบ่ได้
เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับใหญ่เพราะว่ามีประชากร
บ้านดงสาร
พันกว่าแล้วเนาะ
พันพันสามร้อยกว่าคน
เกือบพันสี่
โอ้พันสาม
เกือบพันสี่เลย
เกือบพันสี่แล้ว
เก็บพันสี่พี่น้องประชากรบ้านดงสาร
ที่เออเพราะว่า
ประชากร
ดูแล
มันมีมีแค่มันก็ ปกติในหมู่บ้านนั้นอื่นเขาเจ้าก็มีสองร้อยกว่าสามร้อย
เออทำนี่เหรอ
ครับประมาณนี้เนาะ
อ่า ห่วยมันน้อยน้อยน้อยสุดนั่นบ้านนั่นอหย่างอันดงคุ้มเนาะประชากรพระเจ้าน้อยฮะ
กุ้ม
อืมครับผม
มีบ้านมีบ้านดงสารแหละมี
ในบ้านเฮานี่เนาะใหญ่หลายเนาะประชากรหลายเนาะ
ประชากรมันหลายเพราะว่ามันแยกหมู่บ้านบ่ได้นะการปกครองมันก็
อ๋อ
มันก็เลยลำบาก
ลำบากผู้นำสมัยทุก
อ๋อ
เพราะว่าโครงการนั้นโครงการนั้นที่เขาเจ้ามานี่เขาเจ้าจะตีเฉลี่ยให้บัดนี้ประชากร
ปกครอง
ประชากรเท่าหลายเนาะมันก็อาจที่การพัฒนามันก็ มันก็
บ่ทั่วถึง
ล่าช้านะคะมันบ่ทุกบ่ทั่วถึง
บ่ทั่วถึง
โอ้ครับ
เพราะว่าไอ้ประชากรเฮานี่มันมันหลายแม่นแม่นอยู่เฮาถ้าเฮาสิไปเปรียบเทียบกับอันหมู่บ้านอื่นมันก็เปรียบเทียบบ่ได้คล้ายๆคือเฮาเลี้ยงลูกนี่แหละ
ครับผม
ลูกไอ้ครอบครัวนั้นลูกหลายมี
เออครับบ่บ่ท่านได้มีนี่ก็ไปว่าบ่ทันได้แล้วบ่ครับ
การ การเจริญเติบโตของเด็กน้อยเนาะมันก็
แล้วแล้ว
กินก็
บ่ภูมิแม่
บ่อิ่มเต็มที่แบบนี้นะบ่คือ
ครับผมอืออือ
เพิ่นเอาไปไหมยังอปสนะที่
พระเจ้าลูก คนหนึ่งสองคนแบบนี้นะ
โอ้มัน
แม่นครับแม่นครับ
เป็นลักษณะนั้น
ต้องไปเอาพุ่นบ่ครับ
ว่าครับผม
ชุมชนเฮานี่มันมันหลาย
อืม ครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อครับขอบคุณเด้อครับขอบคุณ
ครับครับ
ค่ะ
ครับที่ให้ข้อมูลนะครับ
ครับเรื่องราวต่างๆอันนี้ก็มาถามเบิ้งคำว่าจัก
อ่าพอ เอ่อ ครับพอมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายเพิ่นอยากรู้จักว่าบ้านดงสารใหญ่ปานใดเพิ่นว่าบ้านดงสารเฮาเป็นตาอยู่อากาศดีเพิ่นเลยอยากชมบ้านดงสาร วันนี้พ่อเด่นว่างพ่อเด่นเลยได้มาพาเพิ่นชมครับขอบคุณเด้อคุณพ่อเด้อทุกคนครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ผม ไปไปลูกไป อืมไปพี่น้องบัดนี้พ่อเด่นพาออกไปทางบ้านพ่อเด่นพุ่นล่ะบัดนี้ก็พ่อเด่นก็สิจบคลิปเนาะเพราะว่ามันก็ยาวแน่แล้ว เอาหน่อยเดียวขึ้น ครับก็สิประมาณนี้ล่ะบ้านเฮาพี่น้อง อ่ะอันนี้จับไว้ จับย่างไปหนทางพุ่นลูก อืม รถพ่อตาก็ยันยากยาก อ่ะพี่น้องบัดนี้พ่อเด่นก็จะออกไปทางบ้านพ่อเด่นไปเบิ่งทางไปบ้านพ่อเด่นเด้อครับบัดนี้ เพราะว่า มันก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันเสียอาบโดดยากแน่จักหน่อย
ดูดิ
เออครับอ่าเนี่ยครับประมาณนี้นะพี่น้อง นี่คือ บ้านของประชาชนนำกลางหนทางนั่นล่ะพี่น้อง ครับผม หนทางนี้เขาไปบ้านน้องตั้งเด้อพ่อเด่นบ่ได้พาเขาไปเบิ่งดอกเพราะว่า พ่อเด่น ว่ามันแคบทางมันแคบก็ทั้งบ่อยากไปกวนเพิ่น จักหน่อยจักหน่อยพ่อเด่นสิออกมาหาน้องตั้งอยู่ น้องตั้งเราก็มาอยู่นี่ล่ะ ครับพ่อเด่นพาส้มทางเส้นนี้ก่อนทางทางนี้ก็ป้ายางครับ อันนี้ป้ายางเพิ่น อ่าก็ใหญ่เติบครับป้ายางป้านี่ ครับ <laughs> ครับเนี่ยก็ก็ร้านค้าครับออกไปทางบ้านพ่อเด่นเนาะ ครับพ่อเด่นพาพี่น้องเที่ยวชม บรรยากาศบ้านเฮาเนาะมื้อนี้ ครับผม บ้านดงสารนี่มีกว่าพันกว่าคนนะครับพันสามร้อยกว่าคน บ้านดงสารนี่ ถือว่าบ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่
ได้ล่างมา
คุณแม่จะล่าถีบจักรยานมาแล้ว มันจะไปไสวะเนี่ย เออ อ๋ออันนี้ถือกล้องไว้ จะไปไสเนี่ย ฮะ เจ้าจะไปไส ไปหาผู้ใด
ไปเล่นซื่อนี่แหละ
เออ เพิ่นจะเข้าไปในบ้านครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ซ้ำนี่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกับพ่อเด่นใหม่เด้อสวัสดีครับเอาคิวถือนี้คิวนิ้วถือไว้ ถือกล้องไว้ ครับผม